คิดถึงเขา
คิดถึง
อยากให้เขากลับมาแล้วทำไมเราไม่ไปอยู่กับแม่เลยล่ะ
แม่เขามีครอบครัวแล้วค่ะ
น้อยใจไหมว่าเขามีครอบครัวทำไมเราไม่ไปอยู่ด้วย
ไม่น้อยใจค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาต้องอยู่กับเขากับแฟนเขาค่ะ
เคยโทรคุยกับแม่ไหมลูก
เคยค่ะ
บอกแม่ว่าไงมั่ง
บอกว่าว่างๆแม่มาหาหนูด้วยนะ